เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน งูเห่าสีนวลแพ้เลือกตั้งกลายร่างเป็นผีมาบ้อง บ้องที่ว่าก็คือบ้องกัญชา นางสีนวลสงวนหอยเอาไว้ขาย เปิดร้านค้าหลอกป้อใจหลอกแม่หญิง ให้โหวตเลือกสาวบ้านนอกแม่น้ำปิง เข้าสภาคนก็วิ่งเชียร์สีนวล ธนาธรสอนสีนวลสงวนท่า หากพรรคอื่นเสนอหน้าให้ด่าสวน อย่าเผลอไผลไปไหลหลงร่วมขบวน พรรคของเรามีงานด่วนคือมวลชน แต่งูเห่าก็ยังคงเป็นงูเห่า แม้ปลอมตัวแต่ร่างเก่าออกดอกผล เห็นหมอหนูดูดีมากก็ร้อนรน แยกเขี้ยวใส่เจ้านายตนไม่สนใจ สีนวลนั้นมันมีลายทรยศ เนรคุณแถมพูดปดนางงูร้าย ธนาธรอ้าปากหวอนวลเปลี่ยนไป คำสัญญาเคยให้ไว้ใยไม่จำ เกิดตำนานงูเห่าผีสีนวลสาง หน้าวอกวอกคิ้วยันคางงามคมขำ งามเหมือนลิงโดนไฟเผาร่างดำดำ แต่เลื้อยได้ตอนค่ำค่ำกลายเป็นงู เรียกว่าแม่งพันผสมกลมกลืนมาก เข้าสภาก็จัดฉากเข้าต่อสู้ แปลงร่างกายเป็นคนไทยหัวฟูฟู พอกลับบ้านกลายเป็นงูสู้พังพร ผิดสัญญาทรยศปดชาวบ้าน ประชาชนบอกหน้าด้านต้องสั่งสอน การเลือกตั้งปีหกหกฆ่าตัดตอน นางงูเห่าก็ม้วยมอนอ่อนกำลัง กลายร่างเป็นผีสีนวลผีมาบ้อง คืนวันเพ็ญวิ่งไวว่องแซงกระหัง โดนคำสาปบาปซัดปลิวหิวแต่ตัง นางงูพิษแทบบ้าคลั่งหลังความตาย ไปตลาดก็โดนสาดด้วยน้ำร้อน ไปเที่ยวผับหรือไปบ่อนคนหนีหาย โกหกบ่อยต้อยต่ำสักไร้ยางอาย นางงูผีผลสุดท้ายหายลงดิน การรักษา อุดมการณ์คืองานใหญ่ อยากทำงานเพื่อคนไทยคืองานหิน ทุจริตคอร์รัปชันต่างชาชิน ใครพวกมากก็โบยบินกินนรี นางสีนวลก็เหมือนกันฝันหลอกหลอก ธนาธรยังเจ็บยอกยามโดนจี้ เจ้าสำนักก็คือตนค้นคนดี มองคนผิดบทเรียนนี้จำจนตาย ต้องมีเกณฑ์มาตรฐานกำบังโลก ใครมั่นคงพรรคส้มโอเรียกสหาย แต่หากมึงตบัดสัตว์เตรียมอับอาย ดูสีนวลที่หัวหายไร้ลำคอ กูแต่งกลอนตอนตีสองสามสิบหก สมองแล่นแน่นในอกอยากจะจ้อ พิมพ์เป็นคำรำคีย์บอร์ดตาดูจอ ง่วงฉิบหายแต่งกลอนต่อไม่รอรี ใครสงสารอยากรับเลี้ยงนางงูเห่า ไปซื้องอกเคียวเก่าๆกล้วยหนึ่งหวี เอาไปใช้ประกอบฉากละครเวที เรื่องชาวนาผู้ใจดีแต่ยากจน โอบอุ้มเลี้ยงเสี่ยงชีวิตสนิทสัตว์ นางสีนวลเริ่มติดขัดนั่งลูบขน พรรคก้าวไกลเจ้านายเก่าเก่งเกินคน เราพลาดแล้วที่ย้ายก้นหนีออกมา ไม่เป็นไรแถวภาคเหนือมีงูเห่า มีอีกตัวชั่วไม่เบาเล่นคาถา พอได้เป็นท่านสสอยู่สภา โหวตสวนทางกับพิธาดาวท้าเดือน แล้วเงินเดือนก็ได้ต่อไม่รอแล้ว เหยียบพิธาผู้ผ่องแผ้วไม่นับเพื่อน คอยหักหลังลงมติคนก็เตือน ผลสุดท้ายกายโดนเฉือนผัดกระเพรา ดวงวิญญาณนางสีนวลซวนเซซัด คบเสียหนูร่างโดนตัดศพอับเฉา ปิดตำนานงูสองหัวแต่งหน้าเทา ส่งวิญญาณนางงูเห่าลงอบาย จบตอน งูเห่าสีนวลแพ้เลือกตั้งกลายร่างเป็นผีมาบ้อง บ้องที่ว่าก็คือบ้องกัญชา คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย เอ ไอ